สวัสดีครับ มื้อนี้มา เฮ็ดกับข้าวนำกันครับ ผัดหมูพริกหยวกครับ กำลังผัดหมูอยู่ครับนี่ครับจักหน่อยก็สิเอาพริกหยวกลงครับ ครับหอมๆ ผัดหมูใส่ กระเทียมแล้วก็ ปรุงครับนี่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาล น้ำตาลอีกนิดหน่อย
ผงชูรส
หอมหอม ซอสฝาเขียว ซอสหอย น้ำปลา พริกหยวกครับหอมหัวใหญ่ครับ คนเข้ากันคนลัวคนลัว โอ้หอมครับ โอ้หอมหอมครับมาเด้อมากินข้าวนำกันครับ ผัดพริกหยวก หมูชิ้นครับ ผัดหมูชิ้นใส่พริกหยวกหอมหอมแซ่บๆครับ อ๋อมาไก่แล้วครับไก่แล้วจะได้กินแล้วครับ ได้ที่แล้วมาเด้อมากิน
ผงชูรส
ย้อนหวานจักหน่อยครับ อ้าวครับเสร็จแล้วครับบาดนี้ มาเด้อมากินนำกันครับบาดนี้ นี่แนวบาด อ้าวใส่จานมาเลยครับใส่จาน อ้าวใส่จานครับแซ่บๆครับบาดนี้ มาครับมากินนำกันครับแซ่บๆโอ้ สวยงามทีเดียว มาครับมากินนำกันครับเมืองไกลๆครับ แซ่บๆครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ